อืม
เดี๋ยวไม่เติบได้เนาะ
เลยเลยครึ่งชั่วโมงอีก วันลิ้นหน้ามันพอกินนะ
ดอกเขาไปเซ่นี่ ได้กี่นะเราไม่ได้ละ ปีนี้
อืมฮึ เป็นเหยื่อร้ายกว่าเก่า
น่าใจไม่ได้
ย่าง
เออ
เดี๋ยว
ที่การแสดงของพวกพวกเนี้ย
แม่ แม่ลูกพิษเองที่บอกให้แมวจะออกมา
ฮะ
อืม มากับมันเทใส่กระสอบพี่น้องจะมาเทอยู่นอก อ้วนไปหิวเอาไหมอ้วนเร็วๆ หิวเอาหามเอา
ไปลังลูกแม่
ออกมาอ้วน เอามันเคยเห็นปลาหลัง
โอ้ยเนมจ้องเนี่ยมาทันที หมดแล้ว
ยัง
ลูกปลาขอหน่อย
นี่นะปลาเค็ง
ปลาดุกหน่อย
ถูก
แค่นี้ก็เอาตู้
อืม
ไปก้อนนี่ก็ น่าจะ
ล่าง โอนอ้าวบักล่างนี่เนาะ มันเก่งเลยแม่ มันกำหัวปลาดุกโลด
เนาะ
อืม
เอาเด้เอาไปตึกแห่เด้ ตึกแห่
นี่นะปลาขอตัวหนึ่ง
มีมุ่นได้ ผมมองอะไร
ที่ขาดกระดูกตัดหัวงอกออกแล้วอ่ะ
อ๋อปลาเค็งตัวนี้ใหญ่
โอ้ย
ไอ้หลังไอ้หลัง ใหญ่แห้งไอ้หลังจนแนวบ่เห็น อาจารย์
อืม สามสี่ ก็บ่ได้ยังได้หาหกถุงเนาะ
อะไรนะ
นั่งเนาะนั่งเนาะ นี่จะงัด
ไว้โดนลานกับ
นี่อะไร
ขี้เหงื่ออะไร
อืม
อืมขี้เหงื่อนี่ไม่ได้เพิ่นฮุบฮุบเข้าไปใส่ต้นไม้เนาะ
มือหกเขาจะก็พวก จะนี่
อืม
สามสิบก้อนเนี่ยเป็นโล
มาพี่น้องมาเบิ่งอีกมาลุ้นอีกบาทนะ บรรยากาศฝนตกเมื่อกี้นั้นหายไปเรียบร้อยมันแดดออกแล้วป่ะนี่
บ่ได้ครั้งสุดท้ายบ่ได้คือมือ
แม่ ไปบุญแข่งเฮือต่อ
แม่น
มันแดดแจ้งจ้างปะนั่น
เฮือใจ
บ้าน หัวหาดพ่อใหญ่
หัวหักขาโค
แม่น
โดย
ไปบ้าน ตอนนี้
โอ้ยน้ำบกเลยพี่น้องเอ้ย
กินที่ก็ดึงไปล่างคนถึง
ดึงบ่เป็น
โอ้ยดึงถึงว่าบ้านไม่ใช่ที่นะ
มาทิวมามาแล้วนะนี่
จัดไปล่าง มึงน่ะต้องเป็นหมดทุกอย่าง นี่
กอแม่ล่างกอคือเล่านั่น
ล่างก้อนนะแม่ล่าง
กออยู่นั่น
เออ
ไปเบิ่งทุนเบิ่งทาน
เว้นเลยมาอีก
เนี่ยเนี่ยก็คือ
บ่ถึงบ้านนี้ก็ป้าไว้เลยพ่อใหญ่ มื้อแลงผู้จังมาอันดึง
ถามออกไปได้
ถึกมันถึกอยู่มันหักถึกบ่หลาย สองสามชั่วโมงผู้จังมาย่อบัดนี้ บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง พี่น้อง ม่วนเด้ อยู่บ้านน้อยปังพี่น้องเอ้ย แม่มันหาเลือกป้านี่แม่
มันจะขึ้นมันขึ้นบ่ได้
<coughs> คักเด้บรรยากาศ
มันจะขึ้น
บรรยากาศที่ข้อยต้องการพี่น้อง ข้อยมักมากแบบนี้นะ
มันขึ้นไปหาจอมันขางมันนี่ ใช่อย่างนั้น เฮ้ยกินเลยกินเลย มันยัง
อืมน้ำบักแห้งบ่อนโค้งนะ
น้ำมา ล่างลงไปลอยด้วยนะ
ลองดู
โดดดูหลัง
ครัวเลยขึ้นครัว
โดดดูแม่จินตลา
เจ้าก็ไปครัวเจ้านั่นเด้ครัวครัว
เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
หน่อยนะ
หนีเขี้ยว
มาเบิ่ง มาเบิ่งปูเบิ่งปลา
อุ้ยหากะเห็นหมา
ลอยไปครัวหน่อยเลยเจ้า
แดดออกแล้วพี่น้อง
อย่าไปคิงขนาดนั้น
ตามสั่งอีกก็เด้อ เขาออกไปแล้วสั่งนะออกไปแล้วมันแดดออกมาเลยนี่ออกไปหรือยัง
ไปตามส่งดี
จังหวะ ให้เบิ่ง
เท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 
น่ะ
เทยาย
โดย
หากินปลา
ฮาน่าน่ะปลาขอนั่นนั่นปลาดุก
เออน่ะ
นี่นั่น อุ้ย นี่น่ามาถือกอยู่ได้
อืมปลากระเดดก็ได้ปลาขมุนก็มี
เอาลงปลาไหวแล้วนะพ่อใหญ่
ปลาเขาใหญ่โซน
อืม
โลโล
อืมจักชั่วโมงหนึ่งก็มาย่อขึ้น
อ่าลงสู่ อืมนะมันก็พอได้เก็บไปเล่มเนาะ เออ
น่ะมันก็พอได้เก็บอยู่
อ่า
ใครกลัว
ใครก็ปลาคนไปเนาะ
ปล่อยมันไปซื่อๆ
อ่า
เด้ น่ะน่ะ
งานปลาขอ
อืม เด้ปลาเข็ง นี่นะ น่ะเห็นบอกปลาคอใน
อ่า
ปลาในปลาในนะ
เนื้อปลาได้ละ
ปลาเก่งก็เดินสิบเอ็ดสิบสองยังไม่น้อยนะจะสิใหญ่ย่ำ
ยังไงเนาะ
จะสิไปใหญ่ย่ำใด
จ้ะ
ให้ยามเจ้าบ่ไปหาหลอกกินแม่มัน เจ้าไปหลอกกินแม่มันเลยบ่ใหญ่
อืมนั่นน่ะปลาดุก ได้ปลาดุกใหญ่ตัว
อุ้ยปลาดุก
อืม
ปลาดุก
จับเอาเลยนะมันใหญ่ซ้อนเลย
ตัวใหญ่หนึ่ง เล็บ
เอามือจับเอาโลด
หักเหนียวเลยอันนั้นกระดูกอีกแล้ว ได้สองดู
อืม
เอามือจับแล้วเจ้ากระเป๋ามุนใส่บัด มันก็อยู่จึกเลย
ไว้เลย
<coughs> ปลาเฮาเมื่อปลาหาตัดหญ้าให้งัวปะ
เอ๊ะเฮ็ดอะไรเฮา
บ่
อืม
อืม
เจ็บ
มันเจ็บไม่งอแต่เจ็บเป็นบ่
อืม
เออ
เอออยู่ลงไว้ซื่อๆแต่บ่มีแนวดันเนาะ
บ่
มันก็บ่ดันขึ้นมาเนาะ
บ่แล้วมันสิด้านเนี้ย มันตู้บ่ได้จ่องไปมันก็แหนนตึกเขาเลยนะ
เออ บ่ต้องอธิบายแม่ลูกบ่ได้อยากฟังจากแม่
ต้องแม่ได้เป็น
อืม
ตัวได้ได้เลยเลย
ลูกสั่งแม่พอแห้งเลย มาอ้วนมา
ไปล้างเงือกมา ไปใหญ่ซ้อน
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อใหญ่
เป็นอะไรเด้อ
กินอิ่มแล้วเราก็เมื่อแล้วบาดนี้ บางบรรยากาศเด้ อยู่เหนือบ้านน้องไฮปังหม่องเด้บ้านน้องไฮปัง
บ่แดกนะ
โดยสิเมื่อแล้ว แน่เพิ่นยังสิเอาปลาให้เราอยู่ แม่ถ้าเอาปลาน้ำมันแม่ใหญ่ดองแหน่ เอาเมื่อค้างไว้ โดย ขอบใจหลายๆ
ย่างเมื่อพ่อเดี๋ยวอยู่เมื่อก่อนก็ไม่หลัง ไปพ่อพระเจ้าก็ย่างเมื่อ
แม่ถ้าเอามาเอาธงนี่ไปใส่ บ่แม่นตายเบิดแล้วบ่ปลาเข็งนี่
บ่ตายดอกเจาะ เจาะเจาะเจาะ
มันจังหวะมันบ่ตายล่าง นิ่งเบิดเลย
มันบ่มี
โอ้ย บักนาวมึง
เขามาล่มบอกเขา
อืม
ไปจอไปจอจะทง
นี่แม่ อีแม่จับนะจับจังซี่ แม่
นะ
ตายเกือบเบิด
แต่เกิดเมื่อมันหายใจบ่ได้ มันยังสิยังบ่
เอา
เอากับแฟน
เดี๋ยวเจ้าก็บ่ยังจังไดนี่ก็ได้
เอามึงดูมาแซงแม่กูอีกแล้ว
มันเข้ามาลุ่มบนสไตล์อีก
จักสิมาแซงแม่กูยังสีแม่กูเดี๋ยวนี้สู ลุมสีแม่กูเดี๋ยวนี้ แม่ เครื่องกลาง นางกลาง
ว่า
เฮ้ยเงียบธรรมดาเลย
โผนมึง
จะเรา